มีผู้ใช้ TikTok Ole FC Thailand ได้โพสต์คลิปเด็กหญิงคนหนึ่งขี่หลังช้างเหมือนคุ้นเคย และรู้จักกันเป็นอย่างดีทำให้ชาวเน็ตได้เห็นคลิปต่างมีความสุขคล้อยตามเด็กหญิงไปด้วย ตรวจสอบพบว่าช้างตัวดังกล่าวชื่อโอเล่เป็นของนายวิสัญชน ยงรำอายุ 38 ปี ชาวจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมกับเล่าว่าก่อนหน้านี้ได้นำช้างไปแสดงโชว์นักท่องเที่ยวที่ปางช้างจังหวัดอยุธยา แต่ประสบปัญหาโควิด -19 จึงกลับมาบ้านเกิดที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ ส่วนเด็กหญิงในคลิปคือปูเป้อายุ 11 ปี เป็นบุตรสาว ซึ่งเจ้าโอเล่มีความคุ้นเคยกับน้อง เนื่องจากตนเองจะพาลูกสาวไปให้อาหารอาบน้ำช้างทุกครั้ง เมื่อตอนที่ลูกสาวยังเล็ก จนกระทั่งอายุ 6 ขวบ น้องปูเป้สามารถขึ้นบนหลังเจ้าโอเล่คนเดียวได้ ส่วนกรณีให้ลูกสาวไหว้ช้างโอเล่ เนื่องจากน้องยังเป็นเด็ก ตนคิดเสมอว่าช้างเป็นผู้มีพระคุณ มีบารมี และน้องเป็นเด็กผู้หญิง ซึ่งปกติควานช้างไม่นิยมให้ผู้หญิงขึ้นบนหลังช้าง โดยเฉพาะขึ้นลงทางงาช้าง ซึ่งอาจจะเป็นการลบหลู่ จึงให้น้องมีการไหว้ขอขมาทั้งตอนขึ้นและตอนลงจากเจ้าตัวโอเล่ทุกครั้ง เด็กหญิงพัชรภายงรำหรือน้องปูเป้กล่าวว่าตัวเองมีความผูกพันกับช้างโอเล่มาตั้งแต่ยังเล็ก โตขึ้นมีความตั้งใจที่จะเป็นสัตวแพทย์ เพื่อจะได้รักษาช้าง ส่วนที่ขี่ช้างไปโรงเรียนสำโรงพิมาน ระยะทางเกือบ 500 เมตร ที่ปรากฏในคลิป เนื่องจากน้ำมันแพง ยอมรับว่าช่วงแรกครูและเพื่อนในโรงเรียนต่างพากันตกใจ